เริ่มกันเลยสู้ๆค่ะทุกคน
มาออกกำลังกายกันค่ะเพื่อนๆ
ตัวตรงเท้าทั้งสองข้างห่างกันประมาณหัวไหล่นะคะถ้าใครทรงตัวไม่อยู่ก็งอเข่าลงเล็กน้อย
วันนี้เราจะมาลองยกน้ำหนักดูนะคะ ก็ดูตามที่เขา
จับดัมเบลหันฝ่ามือทั้งสองข้างออกข้างนอกนะคะ
สอนนะคะ
หายใจเข้าแล้วหายใจออก
เปิดคลิปดูตามที่เขาสอนไปค่ะ อันนี้มือใหม่หัดยกนะคะ เพื่อนๆ อาจจะไม่ค่อยถูกตรงถูกต้องตาม ที่เขาบอกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ค่อยๆเล่นไปนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ไม่ต้องจริงจังมากนะคะ แค่ ฝึกออกกำลังกาย หลังจากว่างจากทำงาน ทำงานบ้านเสร็จ
ครบแล้วนะคะ พักก่อน10 วินาทีระหว่างนี้นุกจะทำท่าต่อไปให้ดูเลยนะคะ
ว่างๆก็มายก น้ำหนักกันค่ะ เห็นไหม พักก่อน
ท่าต่อไปเป็นท่า shoulder press ค่ะ
พักแล้ว เริ่มใหม่
ยกดัมเบลขึ้นแบบฝ่ามือหันไปืข้างหน้า
อ บ ยกขึ
โดยศอกหัก้มุมประมาณ
น
90 องศานะคะ
ยกขึ
ต้นแขน้ปัดกับพื้นหายใจเข้า
น ลง
แล้วหายใจออกเหมือน้เดิมเลย
ยกขึ น
งอเข่าเล็กน้อยเพื่อให้ทรงตัวอยู่เนาะ
ลง
จับดัมเบลค่ะ ฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าหาลำตัว หายใจเข้าค่ะและหายใจออกเกร็งกล้ามเนื้อในส่วนของไหล่แล้วยกดัมเบลขึ้นมาด้านข้างตรงๆแบบนี้เลย
ยกแข น
ยืดอกหลังให้ค่อมนะคะ
ยกแขนข้างซ้าย
ท่านี้เนี่ยจะได้บริหารในส่วนของหัวไหล่ให้ทรงตึงได้รูปสวยด้วยค่ะ